ดูดิยังไปเล่นมายากลต้องเติมน้ำหรอเฮ้ยดูหิมะหล่นมันฟักไข่เลย
จูจ้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนสู่ SoftpomzChannel
วันนี้จ้าวันนี้นั่นนี่มาทำอะไรคะ
นี่ผอมลงแล้วจริงๆใช่ไหมคือน้ำหนักนางลงนะทุกคนแต่ว่าหน่วยก้านด้านนอกเนี่ยยังดูตุ้มมุ้ยอยู่เลยอะยังดูแบบ จุบๆอยู่เนี่ยช่างบังเอิญซะเหลือเกินนะคะวันนี้ที่มีสัตว์เลี้ยงของเรามาอยู่บนโต๊ะนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยของที่ซอฟจะมารีวิวนะคะก็คือ เจเดนนี่เลยจ้าเราอยู่กับสุ่มนะคะเป็นสุ่มสัตว์เลี้ยงในลูกบอลหิมะค่ะทุกคนคือน่ารักมากเลยนะคะแล้วเขาก็บอกว่ามันมีให้สะสมหลายแบบสัตว์หลายชนิดมากเลยและที่สำคัญคือสัตว์ที่ได้ออกมาจากลูกบอลเนี่ยสามารถนะคะพกพาไปไหนมาไหนก็ได้นะคะรวมไปถึงสามารถเป็นปลายปอกดินสอได้ เวลาเขียนหนังสือเราก็จะมีสัตว์เลี้ยงแบบโทนหนาวสัตว์โซนหนาวอยู่บนหัวดินสอเราอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขียนไปก็จะมีความแบบน่ารักเขาบอกว่ามีให้สะสมนะคะมากถึงกี่แบบนั้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 แบบให้สะสมนะคะซอฟก็เลยซื้อมา2กล่องกล่องนึงเนี่ยมี3ตัวก็คาดหวังว่าใน6ตัวเนี่ยจะได้ไม่ซ้ำกันอีกแล้วเป็นคนลงทุนน้อยแต่หวังมากอีกแล้วนะแล้วก็หวังใจด้วยนะคะว่าจะต้องได้ตัวแบบ rare หรือ ultra rare ในสักตัวหนึ่งในนี้เป็นไงลงทุนแค่2กล่องเองนะฉันน่าจะได้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสุ่มสัตว์เลี้ยงจากบอลหิมะจะเป็นอย่างไรนะคะถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์บอกพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะมาใช้ในการแกะน้องออกมานะคะเราแกะดูก่อนเลยดีกว่าฉันอยากได้หลายตัวมากเลยในนี้มีแมวหิมะไหมอ่ะเฮ้ยเขาไม่ได้เขียนชื่อสัตว์ชนิดสัตว์นะเขาเป็นชื่อนะแบบ Holly Scout Haret Poppy ไม่ได้บอกสปีชีส์สายพันธุ์เลยวิธีการสุ่มน่าตื่นเต้นมากเขาบอกว่าแค่แกะเติมน้ำแล้วก็รอมาม่าหรือเปล่ารอสุกอะไรเนี่ยเหรอ อุ้ยได้ลูกบอลมา3ลูกเหมือนโปเกมอนโกเหมือนกันนะว่าไปจับโปเกมอนหรออุ้ยมีคู่มือแล้วมีหิมะติดมาด้วยค่ะทุกคนคะด้านในก็จะเป็นลายแทงต่างๆเฮ้ยมีคำโปรยด้วยนะมี story แผ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เอามาวางบนโต๊ะด้วยเห็นไหมคะ place your snowball here อ๋อต้องมาวางตรงตำแหน่งนะคะและที่สำคัญเลยก็คือด้านบนเนี่ยคือมีเรื่องเล่าเรื่องราวมาก่อนนะเดี๋ยวอ่านให้ฟังค่ะเขาบอกว่าณดินแดนลึกลับเมืองหิมะเมืองหนึ่งที่กำลังเฝ้ารอให้คุณมาค้นพบเพื่อนใหม่ของคุณสัตว์เลี้ยงหิมะพวกเขาอาศัยอยู่ในดินแดนมหัศจรรย์อันหนาวเหน็บและจะเปิดเผยตัวตนก็ต่อเมื่อคุณปลุกหิมะที่หลับไหลอยู่รอบตัวเขาหิมะหลับไหลเป็นไงวะหิมะหลับไหลเขาเขียนอย่างนั้นอะเติมน้ำเข้าไปในบอลหิมะมหัศจรรย์และก็จับตามองมันที่จะเปิดเผยตัวตนเพื่อนใหม่ของคุณโอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอแกะออกมาก่อนแบบนี้นะคะหนึ่งนี่ไงพิวฟิวรีวิวรีวิวที่แปลว่าแบบปรากฏตัวออกมานะคะโอเคเราก็จะแกะเลยนะเจนเจนเจ นยังไม่เห็นสัตว์เลี้ยงข้างในนะคะทุกคนต้องเติมน้ำหรอเติมเยอะแค่ไหนอะพอไหมอะ นี่หรอนี่คือเติมเสร็จแล้วหรอแกะ3ตัวเลยไหมเราจะได้แบบเติมน้ำทีเดียวเลยเห็นทีเดียวเลย3ตัวเจนเจน หุยนี่ไงอันแรกบวมออกมาแล้วเป็นหิมะบวมออกมาทุกคนเห็นไหมอยู่ดีๆก็ดันปึกออกมาเลยอะดู you wanna build a snowman เฮ้ยดูหิมะล้นหิมะล้นออกมาแล้วเฮ้ยมันลูกที่2มันบวมพองขนาดเนี้ยมันฟักไข่เลยแต่ฟินกว่าฟักไข่อีกต้องเทน้ำลงไปอีกหรือเปล่าให้มันฟูขึ้นเฮ้ยยิ่งเทก็ยิ่งฟูหรอทำไมอันนี้ไม่ฟูมันล่ะแต่ว่ามันจะมีของเล่นชนิดหนึ่งนะคะที่แบบเป็นหิมะจำลองก็คือแค่เติมน้ำแล้วก็จะได้หิมะแบบนี้เหมือนกันแสดงว่าเขาใส่มาเป็นกิมมิคเป็นลูกเล่นนะคะให้อยู่ในลูกบอลเนี่ยแล้วพอมันพองมันดันตัวออกมาแล้วก็แบบมีสัตว์เลี้ยงวิ่งออกมาก็เป็นกิมมิคหนึ่งที่น่ารักมากเลยในการเล่นสุ่มนะคะดูเลอะเทอะดีอะแต่ฟองนี้ฝ่อไปเลยอะไม่เห็นออกมาเนี่ยน้ำเต็มแล้วนะอยู่ดีๆไม่ตุ้มใช่ไหมแต่อันนี้ฟองแบบฟูไม่ไหวแล้วลองแกะดูเต้นเต้นเต้นเฮ้ยเจอตัวอะไรในหิมะด้วยจริงด้วยอะแล้วตัวเนี้ยอะเต้นเต้นเต้นเฮ้ยฮัสกี้หรือเปล่ามันนุ่มๆมากเฮ้ยให้ความรู้สึกหิมะจริงนะเย็นเพราะน้ำหรือเปล่าไม่มั่นใจนี่ได้น้องออกมาหนึ่งตัว เย็นเย็นนี่เราได้ใครมานะดูชื่อกันพอลลี่ตัวแรกเลยขึ้นเป็นตัวแรกเลยนะคะเฮ้ยเรารู้สึกว่ามันเหมือนยังพองได้อีกนะเนี่ยถ้าเราเติมน้ำลงไปอ่ะเนี่ยวู้ เห็นไหมทุกคนดูดึง ว้าวเฮ้ยความสนุกมาอยู่ตรงนี้แล้วล่ะเฮ้ยเจ๋งทุกคน แปะออกมาเลยแล้วกันอุ้ยยังเหลืออีกเต็มเลยตรงก้นน่ะอุ้ยเสียดายถ้าจะไม่เล่นหิมะมันก็เสียดายทุกคนดูนะดูความอลังการนะคะอัน1 2 3อุ้ยมันก็CG กับ sound effect ไม่ใช่ sound ดิไม่มีเสียงเป็นหิมะโอ้โหแล้วลูกหนึ่งเยอะเนี่ยเฮ้ยเพิ่งมาลูกนี้เพิ่งมากว่าจะปลุกตื่นนี่นานแล้วเนี่ยเขาบอกให้ต้องปลุกตื่นใช่ไหมเฮ้ยมันยังพองได้อีก มันจะสนุกเกินไปแล้วนะลูกที่2ฉันได้ตัวอะไรเนี่ยลูกที่2อุ้ยแน่นด้วยอัดมันแน่นมากแสดงว่าต้องเติมน้ำจนกว่านางจะพองออกมาเฮ้ยเหมือนเนี่ยน้ำแข็งใสเหมือนกันนะราดน้ำเชื่อมอ่ะโหแน่นมากอ่ะตัวนี้ไม่ยอมออกมาเลยอุ้ยได้แล้วและตัวนี้ค่ะตัวที่เราได้ก็คือป๊อปปี้น้องหมี นี่หิมะตกป๊อปปี้อุ้ย โหมันพองได้เยอะมากค่ะทุกคนนี่แค่2ลูกเองนะเนี่ยอุ้ยเย็นหิมะนุ่มๆเลยแต่กลิ่นก็กลิ่นเคมีอยู่นะคะทุกคนมันก็ไม่ใช่หิมะจริงๆอย่างนั้นเนาะอ่ะลูกที่3เราได้ตัวอะไรนะ คุยหาน้องก่อนอุ้ยมีหูออกมาเราได้น้องอะไรน้องกระต่ายเหรอฮาเรต โอ้ยทุกคนก่อนจะเจอฮาเลตขอให้ดูสิ่งนี้เห็นความละเอียดตรงกองนี้ไหมคะกองนี้คือยังไม่โดนน้ำนะคะถ้าโดนน้ำนะบอกเลยดูนะทุกคน1 2 3ดูดิยังก็เล่นมายากลกลับมาที่ตัวตุ๊กตาที่เราได้นะคะฮาเรตนะคะเป็นน้องกระต่ายกระต่ายในภูเขาหิมะ ด้านหลังหางน่ารักมากเลยหางเป็นรูปหัวใจ เท่ากับว่าใน3ลูกแรกนะคะบอลหิมะของเราเนี่ยได้หิมะมาเยอะมากนะคะและนี่ก็คือโฉมหน้าสัตว์เลี้ยง3ตัวที่เราได้มานะคะแล้วก็ไปใส่เป็นปลอกดินสอได้ด้วยน่ารักมาก detail งานแต่ละตัวเนี่ยเรียกได้ว่าน่ารักนะชิ้นใหญ่กว่าที่คิดมากเลยค่ะตอนแรกนึกว่าแบบเป็นปลอกดินสอก็น่าจะแบบอันเล็กๆเนาะแต่อันนี้ก็คือมีความใหญ่อยู่นะมีขนาดอยู่ค่ะกล่องที่2ฉันอยากได้ตัวหายากแต่กล่องแรกเนี่ยเราได้3ตัวบนเลยเพิ่งสังเกตทุกคนนี่มันเป็นการเรียงเบอร์อะไรหรือเปล่า3ลูกต่อมา ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดนพิ้วเดี๋ยวซอฟแกะรวดเดียวเลยแล้วก็เทน้ำมันทีเดียวเลยแล้วกันนะฮะเพราะแต่ละตัวเนี่ยใช้เวลาในการ summon ออกมาไม่เท่ากันใช้คำว่า summon ได้ไหม ไม่ฉันเห็นแวบๆอย่าบอกนะว่ามันซ้ำกันนะ ซ้ำกัน3ลูกไม่ใช่สิ่งที่ฉันขอไปเมื่อต้นคลิปไม่ใช่หรอ Rare หรือ Ultra Rare ถ้าเกิดซ้ำกัน3ลูกแบบเหมือนก๊อปปี้2กล่องออกมานี่ฮาเลยนะไม่จริงหรอกมันก็แค่2ใน3เองไม่แค่2ใน3เอง ไม่นะไม่งั้นคลิปรีวิวจะจบเร็วมากเลยนะเพียงแค่เพราะว่าแบบฉันลงทุนน้อยแล้วฉันก็เลยแบบไม่ได้ของที่มากมายพอเงี้ยหรอฉันเป็นคนที่โชคดีอย่างนั้นหรอคนที่จะได้อะไรที่เหมือนเป็นเดจาวูตลอดเวลาเนี่ยมันหายากมากเลยนะ อย่ากลิ้งลงอย่ากลิ้งลงทุกคนจับตาดูให้ดีๆนะคะฟองนี้ออกมาแล้วค่ะเบอร์3วันนี้ออกก่อนเป็นตัวแรกเลยนะคะเบอร์2มายังคะออกมาแล้วเหมือนหอยแครงเหมือนกันนะบางทีอะหอยค่อยๆอ้าปากอะเราจะเปิดฝาของเขา อาจจะบังเอิญแค่ตัวเดียวก็ได้ค่ะตัวที่2อาจจะบังเอิญแค่2ตัวก็ได้ค่ะตัวที่3ตัวที่3ทำไมได้ซ้ำกันอย่างนั้นล่ะจะ เอ๊หน้าตาดูคุ้นๆกันเลยนะเรียงลำดับมา3ตัวเมื่อกี้ยังเพิ่งพูดอยู่เลยก่อนแกะกล่องว่ามันจะบังเอิญมาหรือเปล่าที่เขาจะเรียงตัวละครมา3ตัวแบบ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกอย่างเงี้ยแล้วฉันได้ซ้ำกันอย่างเงี้ยฉันก็ไม่มีอะไรต้องรีวิวต่อหรอกดิคลิปจบแล้วนะคลิปจบเร็วเลยนะ
คลิปนี้เป็นคลิปเล่นหิมะไง
อ๋อเป็นคลิปเล่นหิมะน้ำไม่พอเลยเนี่ยได้หิมะเยอะมากนะเนี่ยรวมกันแล้วมันเย็นนะทุกคนจะเล่นหิมะได้ซ้ำอ่ะเรายังไม่ได้เพลิดเพลินกับหิมะเลยแต่เราเสียใจที่เราได้สัตว์เลี้ยงมาซ้ำอ่ะที่พูดไปตอนต้นคลิปคืออะไรจะต้องได้ตัวแบบ rare หรือ ultra rare เป็นไง ได้สุด ฝัง พาน้องกลับเข้ามาอยู่ในบ้านอีกเฮ้ยเล่นเกมหาน้องยังง่ายกว่าอีกนะเนี่ยอุ้ยการมีหิมะนี่คือเล่นเกมต่อยอดได้อีกนี่เองเอาละค่ะจับเวลานะคะใครคุยหาสมบัติเจอภายใต้กองหิมะในเวลาเท่าไหร่นะคะก็สามารถรับไปเลยค่ะความภาคภูมิใจนะคะโอ้นี่เป็นเรือโนอาหรือเปล่าเขาต้องจับมาเป็นคู่เพื่อจะได้ดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ไงจะมีตัวเดียวมันก็ไม่เหลือรอดไงมันต้อง reproduce เข้าใจเปล่า
ที่สองมาแล้ว
ดินสอมาแล้วฉันควรจะดูมีความสุขกว่านี้ว่าทำไมวันนี้ฉันดูหงอยมากเลยอะก็มันเกลือทุกคนใครมีความสุขกับความเกลือบ้างอย่าบอกนะว่าดินสอประเทศไทยอ้วนไม่เท่าฝรั่งเขาแล้วก็ใส่มาได้อย่างเงี้ยหรอทุกคนภาพมันดูเหมือนหมาไม่อยากเล่นด้วยอะเหมือนเวลาอุ้มหนานี้แล้วหนานี้ไม่อยากให้อุ้มเหมือนท่านี้เลยฉันต้องรู้สึกยังไงเวลาเขียนหนังสืออยู่แล้วมีเพื่อนอย่างเงี้ยมองหน้า แต่มันน่ารักนะโอ้โหเพิ่มน้ำหนักดินสอได้ดีมากเลยค่ะทุกคนแล้วถ้าเป็นกระต่ายอ่ะเฮ้ยกระต่ายยังโอเคเหมือนยืนอยู่บนปลายดินสอแล้วน้องหมีอ่ะโอ้ยน้องหมีก็ดูโอเคอยู่
ตอบ
ฮะ
เราสรุปให้เลย ว่าเธอเกลือ
เนี่ยเกลือขาวๆเนี่ยไม่ใช่หิมะมันคือเกลือเอาจริงๆเปล่าตอนแรกเราอยากได้น้องชาลีอะชาลีกับวิลโลน่ารักมากเลยนะชาลีกับวิลโล อะ ก็คลิปรีวิวจบแล้วค่ะเพราะว่าได้ซ้ำนะคะได้เกลือค่ะก็รู้สึกเศร้าเล็กน้อยนะคะแต่ก็คงจะดีถ้าแบบว่ามีคนกดไลค์กดแชร์อะไรเงี้ยซับช่องเราสักหน่อยอะไรเงี้ยให้รู้ว่าแบบยังดูยังให้กำลังใจกันอยู่อะไรเงี้ยแบบซื้อของมาได้ซ้ำกันมันก็เศร้าพออยู่แล้วอะเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจ่ายเงินมามันจะเศร้าอะมันซ้ำอะ ฉันเงาอะไรเต็มไปหมดเลย
นี่ไม่ใช่โอเอนะไม่ใช่โอเอ
อันนี้อะไร
กระดิ่งกดกระดิ่งด้วย
อ๋อ
กดกระดิ่ง
ไม่ได้ตอบแล้วอ่ะคือต้องกดกระดิ่งด้วย
ใช่ต้องกดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งด้วยจบค่ะ